รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็น 3 โรงแรมในสวิส 3 เมืองที่เผื่อใครมาในช่วงซัมเมอร์แล้วเผื่อจะได้ไอเดียว่าแบบเอ้ยมาพักโรงแรมนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นมุมนั่งเล่นของโรงแรมก็จะเห็นยอดไอเกอร์อยู่ด้านหลังเลย เรียกว่าอยู่ในจุดที่ถ้ามีเต็ม 10 ก็ต้องให้เต็ม 10 นะคะโรงแรมนี้ ส่วนเตียงไม่ต้องพูดถึงค่ะ เมื่อคืนแบบว่าหลับแบบว่าลึกมาก เนื่องจากว่าที่นอน work มากๆ ข้างหน้านี่เห็น chapel เลยค่ะ คือเรียกว่าเป็น signature เป็นโลโก้ของเมืองนี้เลยก็ว่าได้ เห็นวิวค่ะ ข้างหน้าวิวสวยงามมาก เราจะเห็นวิวเทือกเขาแบบสวยงามเลย มีจากุซี่ มีสระว่ายน้ำด้วย เลิศมากๆค่ะ แล้วก็ข้อสำคัญสะอาดสะอ้านด้วยที่นี่ เป็นอีกครั้งของ Awaycation ค่ะ ที่จะพาทุกคนกลับมาที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เดี๋ยววันนี้ Awaycation พาไปดู 3 โรงแรมใน 3 เมืองก็แล้วกันค่ะ 3 เมืองที่ว่านี้ก็จะมี Grindelwald Bettmeralp มี Zermatt นะคะ 3 เมืองที่เราเคยไปมาแล้วแหละ แต่ว่าครั้งนี้โรงแรมเปลี่ยนไปแน่นอน จะเปลี่ยนเป็นยังไง ต้องติดตาม Awaycation episode นี้ค่ะ ทิพยประกันภัย สดชื่นมากเลยค่ะ ที่ Grindelwald เนี่ยโรงแรมแรกที่เราจะพามานะคะคือ Sunstar Hotel Grindelwald ค่ะ เป็นโรงแรมที่แบบว่า location ดีมากๆ Facility ต่างๆ อะไรเงี้ยแน่นมากๆเลยค่ะ อยู่ตรงใจกลางเมืองเลย อย่าง Grindelwald เขาจะมีถนนเส้นเดียวใช่ไหมคะ โรงแรมนี้เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับ Grindelwald First เลยค่ะ เรียกว่าถ้าใครที่มาแล้วจะขึ้นไปที่ Grindelwald First เพื่อที่จะเล่นกิจกรรมต่างๆ หรือจะไป hiking ตรงนี้คือสุดยอด location เลยค่ะ รวมถึงโรงแรม อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ มุมที่แบบเป็นมุมนั่งเล่นของโรงแรมก็จะเห็นยอดไอเกอร์อยู่ด้านหลังเลย เรียกว่าอยู่ในจุดที่ถ้ามีเต็ม 10 ก็ต้องให้เต็ม 10 นะคะ โรงแรมนี้คือเลิศมากๆค่ะ เดี๋ยวไปดู facility ต่างๆของโรงแรมกัน แต่ว่าดูเห็นไหมคะ บ่ายๆแบบนี้ ตอนนี้บ่ายๆนะคนก็มานั่งชิลกัน บางคนก็ไปเล่นกิจกรรมข้างบนมาแล้ว ไป hiking กันมาแล้วก็มานั่งชิลตรงนี้ได้ ชมวิวไปยิ่งวันอากาศดีๆแบบนี้นะคะ ซัมเมอร์นี่ก็จะเป็นอะไรที่แบบวิบวับมาก โอ้โห โรงแรมนี้แบบสุดยอดจริงๆค่ะ ตรงข้างหน้านั้นเป็นระเบียงเนาะ แล้วก็นั่งชมวิวสวยๆไป แต่พอเราเดินลงมาตรงสวนค่ะ ตรงนี้ก็จะแบบเป็นสนามเด็กเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย จะไม่ถึงกับเป็น kids club เนาะ แต่เป็นสนามเด็กเล่น มีเครื่องเล่นให้เด็ก มีอุปกรณ์ต่างๆ มีชิงช้าอะไรเงี้ย รวมถึงมีโต๊ะปิงปองด้วยค่ะ ด้านในของโรงแรมก็เลิศมากๆค่ะ อย่างมุมนี้เนี่ยเป็นมุมที่หน้าหนาวเนาะช่วง winter นี่ต้องแบบ Amazing มากๆ เพราะว่าคนมานั่งล้อมกันแล้วก็ผิงไฟอะไรอย่างเงี้ยก็ดีงามมาก รอบๆก็จะเป็นล็อบบี้ซึ่งแขกสามารถมานั่ง hang out อะไรได้ เพราะเขามีเหมือนบาร์อยู่ตรงนี้ด้วย อีกส่วนหนึ่งนะคะของที่นี่ก็คือเป็น indoor pool ด้วยค่ะ ถ้าหน้าหนาวอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะมาก เพราะว่าแขกก็จะมาแล้วก็แช่สระน้ำกัน แล้วก็มองเห็นวิวไป อันนี้เลิศมาก เดินลงมาด้านล่างจากสระว่ายน้ำข้างบนนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นส่วนของสปาแล้วก็จิมค่ะ ซึ่งเครื่องเล่นเยอะมาก เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเคลมว่าเขาเป็น wellness hotel นะก็เลยมีส่วนต่างๆที่เหมือนแบบทั้งฟิตเนสทั้งส่วนของสปาด้วย สำหรับแขกที่มาพักที่นี่นะคะ ห้องอาหารอยู่ในโรงแรมเนี่ย3 มื้ออยู่ที่นี่หมดแล้วแบบข้างนอกนี่วิวสวยมาก ตอนเช้าเนี่ยลายของมื้อเช้าลายของ breakfast เนี่ยก็แน่นพอสมควรเลย แต่ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นลายของมื้อค่ำซึ่งแน่นพอสมควรเหมือนกันเลยค่ะ แต่อะไรไม่ดีเท่าเวลาเราเข้ามานั่งกินอาหารเนี่ยแล้วออกไปนั่งชมวิวเมื่อเช้านี้แบบว่าโอ้โหชอบมากๆเลยค่ะ มาถึง Grindelwald นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูโรงแรม Sunstar Hotel Grindelwald ค่ะ โรงแรมนี้เนี่ยเขาจะมีประมาณ 200 ห้อง แต่หลาย room type มาก จุดเด่นของโรงแรมนี้เนี่ยเขาจะมีวิวสองฝั่งค่ะ ฝั่งนี้จะเห็นเขา คือเป็น Mountain View สองฝั่งเลย ฝั่งนี้จะเห็นไอเกอร์ด้วย เข้ามานี่ก็คือแบบว่าน่าพักมากๆ เนื่องจากว่ายังไม่ได้ดูวิวนะคะ เข้ามาเจอตรงนี้ก่อน ก็จะมีเครื่องทำกาแฟให้มีแคปซูลให้ safety box รวมถึงที่วางกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะวางอยู่ตรงนี้หมดเลย ส่วนของห้องน้ำก็จะประมาณนี้เลยค่ะ คือขนาดพอดีพอดีเนาะห้องพักในยุโรปจะแบบว่าไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็นี่ค่ะเขาก็จะมีamenity อะไร พร้อมเลยสำหรับห้อง room type นี้ การตกแต่งในห้องนะคะ ก็น่าพักมากๆ เนื่องจากว่าเขาก็จะเอาภาพบรรยากาศของพวกภูเขา ในละแวกนี้เนี่ยเอามาประดับประดา ทั้งมุมที่เป็นโต๊ะทำงานด้วย มุมที่เป็นปลายเตียงด้วย ส่วนเตียงไม่ต้องพูดถึงค่ะ เมื่อคืนแบบว่าหลับแบบว่าลึกมาก เนื่องจากว่าที่นอน work มากๆ เขาก็จะทำเป็นเตียงอย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าจะแยกก็ได้ก็จะแยกเตียงเป็น twin ก็ได้ แต่ว่าจะเป็น double ก็จะเป็นแบบนี้ไปเลย ส่วนมุมนี้ค่ะก็ยังเป็นมุมที่เป็นโต๊ะทำงาน จะสังเกตว่าแก้วเกิลนี่เขาวางไว้ให้เลยนะคะ เพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยน้ำดื่มคือคุณสามารถใช้น้ำจาก tap water ได้เลย ดื่มแบบคือได้เลยคนที่นี่ก็ดื่มน้ำจาก tap water ทั้งนั้นเลยสะอาดแน่นอนค่ะอันนี้ แต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ ตามมา ไอเกอร์อยู่หน้าบ้านค่ะทุกคน แล้วมุมรอบนี่คือโบสถ์ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงดี แต่อันนี้คือเป็นห้องที่น่าพักมากนะคะสำหรับ room type ฝั่งนี้ก็จะเห็นนี่เลยค่ะไอเกอร์อันนี้โบสถ์แล้วก็พวกบ้านเรือนต่างๆ ที่อยู่ในแถบ Grindelwald อันนี้บ้านคนข้างหลังเนี้ยเห็นหมดเลย เขาก็จะมีเก้าอี้ให้หลังห้องนะคะเผื่อตื่นมาแล้วอยากจะนั่ง chill จิบกาแฟ แล้วก็ชมวิว มาดูอีก room type หนึ่งค่ะ จริงๆ ห้องโดยรวมๆเหมือนกันเลยนะคะ pattern มีเครื่องทำกาแฟ มีตู้ มีห้องน้ำทุกอย่างเหมือนกันหมด สิ่งที่ไม่เหมือนอย่างเดียวคือวิวค่ะ ตามเลย ห้องแบบนี้นะคะ ก็จริงๆ ขนาดจะเล็กกว่านิดนึงค่ะ แต่ pattern อะไรนี่เหมือนกันหมดเลย แล้วก็มีเก้าอี้สำหรับนั่ง chill ตรงนี้รวมถึงมีเก้าอี้ตรงระเบียงด้วย เพราะว่าตรงระเบียงข้างนอกเนี่ย ก็จะเป็นอันนี้เขาเรียก village view ฝั่งนั้นก็จะเห็นพวกยอดเขาสูงๆ แต่ว่าฝั่งนี้ก็จะเห็นเป็นพื้นที่สีเขียวของหมู่บ้านที่นี่ออกมาด้วยค่ะ แต่ก็ไม่เลวนะคะ เอาจริงๆ ถือว่าสวยเลยค่ะ เพราะว่า บรรยากาศจะต่างกัน ฝั่งนู้นจะเป็นแต่ยอดเขาอย่างเดียวใช่ไหมคะ ฝั่งนี้เนี่ยภูเขาสูงก็มีโบสถ์ก็มี แล้วก็เป็นหมู่บ้าน ซึ่งบ้านส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นบ้านสไตล์สวิสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หน้าบ้านมีระเบียง ปลูกต้นไม้เต็มเลย แล้วก็เห็นเป็นพื้นที่สีเขียว รวมถึงจุดเด่นของโรงแรมนี้นะคะ มองจากนี้จะเห็นเลยว่าใกล้สถานี Grindelwald First มาก คือขึ้นเคเบิลนี่ตรงนี้เลยค่ะ คือเรียกว่าถ้าใครที่มาแล้วมีเป้าหมายที่จะขึ้นไป hiking ไปทะเลสาบ หรือจะแค่ขึ้นไปที่ Grindelwald First เนี่ย ตรงนี้นี่เหมาะมาก เพราะว่านี่เองค่ะ เดินข้ามถนนถึงแล้วค่ะ บ่ายๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ได้กาแฟรสชาติกลมกล่อม หอมๆนี่เป็นอะไรที่เลิศมากเลยค่ะ แต่วันนี้คอกาแฟต้องฟังค่ะ เพราะว่าเรามีกาแฟที่เป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนรักสุขภาพค่ะ นี่เลย AB Coffee ค่ะ ซองนี้นี่ที่เห็นอยู่นี่นี่แบบโอ้โห อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ ไม่มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล 0% คอเลสเตอรอล 0% แต่อะไรไม่ดีเท่าในนี้เนี่ยรวมเอาพวกวัตถุดิบที่คัดเกรดพรีเมียมมากกว่า 30 ชนิดค่ะ รวมอยู่ในนี้ เป็นต้นว่าส่วนผสมของรังนกแท้จากไต้หวัน คอลลาเจนไดเปปไทด์จากญี่ปุ่น มีส่วนผสมอีกเยอะเลยค่ะ ที่ช่วยบำรุงข้อต่อกระดูกผิวพรรณผมเผิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่าอร่อยด้วยดีด้วยเนาะไม่มีน้ำตาลทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะ AB Coffee กาแฟทางเลือกใหม่เพื่อคนรักสุขภาพค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ AB Coffee 1 กล่องบรรจุ 20 ซอง ราคา 690 บาท ซื้อ 2 กล่องวันนี้แถมทันที 1 กล่องโทรมา 50 สายแรก แถม AB Coffee เพิ่มให้อีก 1 กล่องกับอีก 10 ซอง และแก้วเช็ค AB Coffee 1 ใบ มูลค่า 199 บาท คุณได้ไปทั้งหมด 90 ซอง และแก้วเช็คอีก 1 ใบ ราคารวมทั้งหมด 3,304 บาท วันนี้ลดพิเศษให้คุณเพียง 999 บาทเท่านั้น สั่งซื้อตอนนี้ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน โทร 02-113-1448 AB Coffee กาแฟทางเลือกใหม่เพื่อคนรักสุขภาพ ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปี 9-23 กันยา เที่ยว 5 อุทยานแห่งชาติในอเมริกา 28 กันยาถึง 11 ตุลา สัมผัสธรรมชาติที่หมู่เกาะแฟโร และประเทศไอซ์แลนด์ 13-26 ตุลา ดื่มด่ำสีสันของใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดา 9-19 ธันวา ไปสำรวจประเทศสุด exotic อย่างแอลจีเรีย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0946249398 083-443-9192 ทิพยประกันภัย Awaycation บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะว่า episode นี้เนี่ยเราจะพามาดู 3 โรงแรมใน 3 เมืองของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ที่เราไปมาแล้วนะคะก็คือ Sunstar ที่ Grindelwald ค่ะ ซึ่งแบบโอ้โห สวยน่าพักมาก มาอีกที่ค่ะ เราเมืองนี้เป็นที่ที่เรามาแล้วก็คือ Bettmeralp ถ้าเรียกรวบๆหน่อยก็ Bettmeralp Bettmeralp <laughs> ก็เรียกยากนิดนึงค่ะ แต่คราวที่แล้วเราพักอีกโรงแรมหนึ่งซึ่งขึ้นไปทางนู้นเลยค่ะ ครั้งนี้เรามาอีกโรงแรมหนึ่งซึ่ง พูดเลยว่าน่าพักมาก เนื่องจากว่าเป็นโรงแรมที่อยู่ตรงใจกลางจุดความน่าสนใจเลยก็คืออยู่ตรงข้างหน้านี่เห็นชาเพลเลยค่ะ คือเรียกว่าเป็น signature เป็นโลโก้ของเมืองนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ก็แล้วเดินจากสถานีเคเบิลเนี่ยประมาณ 300-350 เมตร คือเรียกว่าถ้าใครแบบว่าชอบ ไม่รังเกียจการเดินนี่สบายๆ 350 เมตรแป๊บเดียวค่ะถึง แต่ถ้าใครมีกระเป๋าอะไรอย่างนี้ก็สามารถโทรมาบอกที่โรงแรมให้เขาไปรับกระเป๋าจากสถานีได้ พอมาถึงที่นี่เนี่ยก็จะเป็นโรงแรมประมาณ 60 ห้องนะคะ ซึ่ง เห็นวิวค่ะ ข้างหน้าวิวสวยงามมาก เราจะเห็นวิวเทือกเขาแบบสวยงามเลย แต่ว่าวันนี้อากาศขมุกขมัวนิดนึง เดี๋ยวเรารอดูเผื่อเย็นนี้เนี่ยจะดีขึ้น แต่ภาพรวมของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นเหมือน เขาเป็นบ้านเก่ามาก่อนเนอะอายุ100กว่าปี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีส่วนใหญ่เป็นไม้ เปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ย reception อยู่ตรงชั้น2เลยค่ะ ระหว่างทางตรงทางขึ้นเนี่ยก็จะมีพูดถึงประวัติศาสตร์ของบ้านหลังนี้ คือเป็นบ้านเก่าแล้วมา renovate เป็นโรงแรมทีหลัง ข้างบนนี้ชั้น2ก็จะเป็นเหมือนเป็นล็อบบี้เล็กๆเนาะ แล้วก็มีระเบียงให้ชมวิวด้วย กรณีที่แบบบางห้องอาจจะเป็นห้องที่ไม่ได้เห็นวิว คุณสามารถมานั่งชมวิวจากตรงหน้าระเบียงนี้ได้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ห้องของ Panorama เนี่ยเขามีอยู่ประมาณ 60 ห้องค่ะ ซึ่งบางห้องอาจจะเห็นวิว บางห้องไม่เห็นวิว แต่ว่าก็ขนาดของห้องต้องบอกเลยว่า กว้างกว่าที่คิด เพราะตอนแรกอะที่เคยมาครั้งแรกนะโรงแรมที่เคยไปมาเนี่ย คือเข้ามาถึงก็จบเลย อันนั้นจะเล็กหน่อยแต่อันนี้เนี่ยพื้นที่กว้างขวางมากค่ะ ตัว space นี่เข้ามาวางกระโปรงกระเป๋าสบาย แต่ว่าระหว่างทางอย่างที่บอกไปค่ะ มีภาพบอกเล่าประวัติศาสตร์ของที่พักที่นี่ว่ามันเป็นบ้านเก่าแก่มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเข้ามาในห้องก็เป็นไม้ตกแต่งด้วย ภาพเกี่ยวกับดอกไม้อะไรเงี้ยค่ะ แต่โดยรวมๆเนี่ย material ก็ยังเป็นพวกเก้าอี้ไม้ ตู้ไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างก็มีครบครันเลย ทีวีมีอ๋อตู้เย็นไม่ต้อง ที่นี่อากาศเย็น สำหรับทริปนี้ที่มานี่รู้สึกที่นี่จะเย็นที่สุดนะคะ ก็มีโต๊ะทำงานให้ด้วยเนาะคือน้ำที่สวิสเนี่ย ดื่มจากก๊อกได้อยู่แล้วไงแต่ว่าที่นี่เขาก็แบบใส่ขวดไปให้น่ารัก มีโต๊ะตรงนี้นั่งเล่นได้นั่งชิลอ่านหนังสือ แต่เราคิดว่าที่ทุกคนอยากจะนั่งชิลคือด้านนอกมากกว่า ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า นี่เรา เอาเสื้อกันหนาวมาใส่ไว้อยู่มี safety box ด้วยเนาะส่วนใครที่ยังหนาวอยู่ก็มีผ้าห่มที่จะเอามาเสริมให้ได้ แต่เห็นผ้านวมเขาแล้วก็หนามาก แต่ถ้าจะแขวนนี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนเสื้อได้เหมือนกัน ส่วนของเตียงค่ะ เอาแล้วในห้องมีฮีเตอร์ให้ด้วย กรณีหน้าหนาวแล้วแบบน่าจะหนาวมากอะไรเงี้ยก็มีฮีเตอร์ให้ รวมถึงเตียงค่ะตรงนี้นุ่มๆเลยอ่ะชอบมากเลย เวลาไปโรงแรมไหนแล้วผ้านวมแบบ หนาๆแบบนี้เพราะว่าข้างนอกมันหนาวใช่ไหมถ้าผ้านวมถึงเนี่ยทุกอย่างจบก็ เป็นโรงแรมที่ก็มี amenity ให้ครบครันเนาะผ้าเช็ดมือ สบู่ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงไอ้ที่อาบน้ำก็จะแบบเป็น box อย่างนี้ จะได้ไม่เลอะข้างนอก <laughs> จะได้ไม่แฉะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องน้ำก็มีฮีเตอร์ให้ด้วย อ่ะ มาดูไฮไลท์ของห้องนี้กัน นี่คือระเบียงซึ่งเห็นวิวค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของโรงแรมเลยก็ว่าได้เนาะว่าเป็นโรงแรมที่ หน้าห้องพักเนี่ยทุกคนสามารถนั่งแล้วก็ take view ไปเลยค่ะ โดยเฉพาะวิวนี้คือวิวโลโก้ของ Bettmeralp เลยนะคะ ก็ต้องวิว chapel นี้ คิดดูตื่นเช้ามาดู sunrise ขึ้นทางนี้ แล้วก็มี chapel แค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะ
ประกันชั้นหนึ่ง Tip Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆ แบบ Up to you Tip Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Get Awaycation ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปี 5-8 กรกฎาคมขึ้นถ้ำนาคา ถ้ำนาคีและน้ำตกกินรี 10-14 สิงหาไปดู manta ray ที่ประเทศมาลดีฟ 8-11 พฤศจิกา สัมผัสความอลังการของเทศกาลลอยยี่เป็งที่เชียงใหม่ 1-8 ธันวา ไปนอนอิกลูดูแสงเหนือกันที่แลปแลนด์ประเทศฟินแลนด์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0830090012 0814261414 ทิพยประกันภัย
ต้องตามเรามานะคะ วันนี้ Awaycation มาอีกโรงแรมหนึ่งในสวิสค่ะ ที่ Zermatt ค่ะ ตอนนี้ ไม่น่าเชื่อนะวนไปวนมากลับมาที่ Zermatt อีกแล้ว แล้วก็วนกลับมาที่โรงแรมนี้อีกแล้วค่ะ คราวที่แล้วที่มาพักที่ Hotel Ambassador เนี่ย เรายังไม่ได้รีวิวใน Awaycation มาดูกันค่ะโรงแรมนี้จริงๆอ่ะ เอาจริงๆไหมคราวที่แล้วที่มาที่โดยไม่ได้ถ่าย Awaycation อ่ะ ก็ชอบโรงแรมนี้แล้ว เนื่องจากว่าเป็นโรงแรมที่ location ดีมากค่ะ เดิน 200 เมตรจากสถานีรถไฟ ตัดตรงมาปุ๊บถึงเลยค่ะ เรียกว่าคนที่ไม่ได้อยาก โอ้โหแบบแบกกระเป๋าพะรุงพะรังแล้วไม่อยากจะเดินทางไกลๆโรงแรมนี้เหมาะมาก แต่ข้างในจะน่าพักแค่ไหนตามมาดูกันเลยค่ะ ส่วนของล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ ก็น่าพัก ไม่ใช่น่าพัก น่ารักค่ะ <laughs> เพราะว่า เป็นมุมแบบสบายๆอ่ะเป็นมุมชิลๆเราเคยมาในช่วงฤดูหนาวเนาะคนก็จะมานั่งแบบชิลกันตรงนี้ดูพยากรณ์อากาศ เพราะว่ามาสวิสเนี่ยเป็นอะไรที่อากาศเปลี่ยนแปลงตลอดเลย แล้วเวลาจะขึ้นภูเขาจะไป hiking ไปอะไร ทุกคนอยากจะรู้เรื่องของอุณหภูมิว่าเป็นยังไงสภาพอากาศเป็นยังไง แต่ที่เนี่ยเขาจะติดไว้บนนี้เลย ซึ่งเมื่อวานก่อน ไป hike เราก็มาดูที่เนี่ยว่าแบบก็เชื่อถือได้นะตรงนี้แต่ก็ตกแต่งน่ารักน่ารักค่ะ สบายๆ mood เหมือนแบบอยู่บ้านอะไรอย่างนี้เลย ส่วน Facility อื่นๆของโรงแรมเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เพราะมีทั้งห้องอาหาร มีสปา มีสระว่ายน้ำด้วย สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้ ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่า ชั้นใต้ดินซึ่งเป็นชั้นใต้เดียวชั้นเดียวกับที่เรากินอาหารเช้าอะนะคะ ก็ สามารถ มาวันไหนแบบไปปีนเขามาเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราอะไปปีนเขามาเหนื่อยๆมีจากุซี่มีสระว่ายน้ำด้วยเลิศมากๆค่ะ แล้วก็ข้อสำคัญสะอาดสะอ้านด้วยที่นี่มีส่วนของซาวน่าด้วยค่ะ แล้วก็ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรพร้อมเลยตรงนี้ เรียกว่าเลิศมากๆ อย่างที่รู้กันนะคะว่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ Zermatt เนี่ย หลักๆมีจุดประสงค์2อย่าง ถ้า summer ก็มา hiking เหมือนกับเรา ถ้า winter ก็มาสกีก็จะมีอยู่2อย่าง ซึ่งห้องนี้เนี่ยโรงแรมนี้เขาก็จะมีห้องหนึ่งซึ่งเป็นบริการเลยแบบเก็บอุปกรณ์แบบสกีมาเสร็จเอาอุปกรณ์สกีมาไว้ที่นี่ ทุกอย่างเลยหมวกรองเท้า อุปกรณ์ทุกอย่างเลยอะค่ะ หรือจะเป็น trekking สกี <laughs> ก็เอามาไว้ที่นี่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคืออันนี้เป็น service อย่างหนึ่งหรือแม้กระทั่งคุณเช่าอุปกรณ์จากข้างนอกแล้วจะเอามาไว้ที่นี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เปิดห้องให้เลย เดี๋ยวมาดูห้องของเขากันนะคะที่นี่ก็อย่างห้องที่เราพักเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นโซนที่จุดขายคือเห็นแมทเทอร์ฮอร์นด้วย แต่ห้องเรามีต้นไม้บังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาค่ะ อันนี้เป็นห้องแบบปกติเลยเป็น standard ก็คือก็จะมีที่แขวนเพราะว่าบางทีหน้าหนาวอะเนอะแบบใส่โค้ทใส่แจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยก็แขวนไว้ตรงนี้ได้เขาก็จะทำที่แขวนจะได้ไม่เลอะไม่เปียกที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเปิดมา ตู้ไม้หมดเลยมีแขวนเสื้อมี safety box และ มี slipper แล้วก็ bathrobe ด้วยสำหรับโรงแรมนี้ไม่เบานะ เพราะปกติโรงแรมในยุโรปไม่ค่อยมี bathrobe ให้อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าไม่แบบ luxury จริงๆ ก่อนจะไปดูห้องนอนค่ะ เดี๋ยวดูห้องน้ำก่อนกันละกัน ก็จะใช้เป็นบานกระจกเลื่อนอย่างนี้ ซึ่ง amenity ก็ ครบครันนะคะ เขาก็จะมี body lotion ค่ะ อุ้ยตายเป็นโรงแรมแรกที่มี body lotion นะ ผ่านมาหลายโรงแรมไม่มี body lotion ในส่วนนี้เขาก็แยกโซนไปทำเป็นพื้นต่างระดับที่ไม่ให้น้ำไหลออกมาข้างนอกเลย นี่ไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฮีเตอร์ด้วย เพราะว่าถ้าหน้าหนาวอะ Zermatt มันจะหนาวมากไงก็มีฮีเตอร์ในห้องน้ำด้วย มาดูห้องนอนกัน มีกระจกบานใหญ่ให้เลยตรงนี้เป็นกระจกบานใหญ่ซึ่งหลายคนจะชอบมากเวลาแต่งตัวนะเห็นเต็มตัวไปเลยเตียงเนาะเป็นแบบสวิสผ่านมาหลายโรงแรมเนาะอ๋อนี่เราผ่านมาหลายหลายเมืองใช่ไหมเตียงก็จะเป็นแบบนี้เลยคือพอจะเป็น twin ก็จับแยกพอเป็น double ก็ประกบเข้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะมีลีลาหน่อยมีผ้าแบบว่าคลุมนิดนึง ตกแต่งนะคะมี กาน้ำร้อนให้สำหรับบางคนที่แบบว่าอาจจะอยากแบบกินชากาแฟแล้วก็ แลดูจะเป็นโรงแรมแรกที่ผ่านมาที่ไม่ค่อยเห็นว่ามีเขาเรียกอะไรอะพวกชาให้แต่ที่นี่มีชาคาโมไมล์มีอะไรให้แต่กาแฟไม่มีนะมีแต่ชาโต๊ะทำงานค่ะรวมถึงทีวีมีพร้อมเลยแอบดูก่อนว่ามีตู้เย็นอ้าวมีตู้เย็น ดูซิเอามีเครื่องดื่มมินิบาร์ราคาอยู่ข้างในนะคะ ก็โต๊ะทำงานโอเคเลยค่ะคือเซตเดียวกับไม้เซตเดียวกับตู้อ่ะ แล้วก็ข้อสำคัญค่ะมีระเบียงด้วยเอาไว้ให้นั่งชิลนั่งชมวิว นี่ ชิลไปเลยห้องนี้ สบายสบาย ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็น 3 โรงแรมในสวิส 3 เมืองที่เผื่อใครมาในช่วงซัมเมอร์แล้วเผื่อจะได้ไอเดียว่าแบบเอ้ยมาพักโรงแรมนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะไล่ตั้งแต่ Grindelwald เลยนะคะ เราไปพักที่ Sunstar Location ดีเลิศค่ะ อยู่ตรงข้ามกับGrindelwald First ที่จะขึ้นเคเบิลเลย เพราะฉะนั้นแค่ตรงนี้ก็กินขาดแล้วแล้วอยู่บน ถนนสายหลักเลย อันนี้เชียร์เลยค่ะ ส่วนที่ Bettmeralp นะคะ อันนี้ยิ่งแบบสุดยอดเลย เพราะว่าโรงแรมพาโนรามาเนี่ยอยู่ตรงที่เห็นวิวพอดีเลยค่ะ อันนี้คือ highly recommend โรงแรมนี้น่าพักมาก อาหารเช้าก็เลิศ นั่งกินอาหารเช้าแล้วบอกว่าเห็นวิวอะไรอย่างนี้ ส่วนที่ Zermatt นะคะ Ambassador เนี่ยก็คือ location อีกเหมือนกัน คือ 3 โรงแรมที่เราไปครั้งนี้เนี่ย location เต็ม 10 ทุกที่เลยนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยเดินจากสถานีรถไฟคือ 200 เมตรก็เจอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น 3 โรงแรมที่ recommend ให้มาพักกันนะคะ เผื่อใครจะมาอย่างที่บอกค่ะ ช่วงซัมเมอร์ อาจจะเห็นเราแบบแต่งตัวสบายๆนิดนึงนะเพราะว่าอากาศกำลังดีค่ะ ไม่ได้หนาวจน ถ้าหน้าหนาวนี้อีกแบบนั่งแบบนี้ไม่ได้เนาะก็คือนั่งได้แหละแต่ว่าตากแดดอย่างเงี้ยค่ะต้องแบบใส่เสื้อกันหนาวแต่อันนี้ชิลมากๆค่ะ ก็เผื่อใครว่ามา hiking มา ชมเมืองมาอะไรอย่างงี้ก็ เชิญนะคะสามเมืองนี้ อย่าลืมนะคะ บอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ